สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอล บุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับเกมนัดที่ สามสิบ ของฤดูกาลนะครับถือว่าเป็นคู่เอก ประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดรังไบอารีนาครับ ดวลกับบาเยิร์นมิวนิคครับ วันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมโยผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้นี่ ทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนี่หล่นลงมาอันดับห้าแล้วนะครับ มีห้าสิบหกคะแนนเท่ากันกับบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับซึ่ง เมื่อคืนวันศุกร์นี่กลัดบัค เก็บสามแต้มได้นะครับก็เลยแซงพวกเขาไปอยู่อันดับสี่ชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญต่อเลเวอร์คูเซ่นครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนี่ เป็นจ่าฝูงครับมีหกสิบเจ็ดคะแนนครับตาม ทิ้งห่างอันดับสองอย่างบรูเซียดอร์ทมุนด์อยู่เจ็ดคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญต่อทั้งสองทีมเลยนะครับ เกมแรกนี้ เลเวอร์คูเซ่นบุกไปชนะบาเยิร์นมาแล้วนะครับสองต่อหนึ่งครับที่อ l ลิอันซ์อารีนาอาครับมาดูสิบเอ็ดตัวจริงครับเริ่มฝั่งเจ้าบ้านครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับประตูใช้ลูคัสลาเดกกี้ครับแผงหลังก็มีเอมอง ตาบซอบาครับสเวนเบนเดอร์โยนาธานทาแดนกลางเป็นเวนเดลเดเรมเดมิบายครับชาอารันกิสคาริมเบลาราบีมุสตาดิยาบีและ คลายฮาวเวิร์ดครับตัวรุกเป็นลูคัสอาราริโอส่วนบาเยิร์นครับประตูเป็นมาริโอนอยเออร์ครับแผงหลังก็จะมีทางด้านอัลฟอนโซเดวิส ดาวิดอาราบาครับเจโรโบเต็งเบนจามินปาวาแดนกลางเป็นโจโซคิมิส เลออนกอเรสกาเทียโกคันตาราและตัวรุกเป็นชัสนาบีโทมัสมุลเลอร์และโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ อ่าครับเกมเริ่มครับคลิป คู่นี้อาจจะมาช้าหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ มาวันแข่งจริงเลยนะครับก็คือวันเสาร์เนาะอ่าแล้วครับมาดู เกมนี้กันก่อนครับก่อนที่คู่จริงของจริงคู่นี้จะแข่งเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ บอลที่กอเรสกาทะลุทะลุมามุลเลอร์ แต่ว่าล้ำหน้าก่อนแล้วครับ ได้เซฟก็จริงครับลาเดกกี้แต่ล้ำหน้าก่อนครับจังหวะ ลูกยิงของ มุลเลอร์นี่ครับล้ำชัดเจนครับ ยิงล้ำสองคนเลยครับทั้งมุลเลอร์แล้วก็เลวานดอฟสกี้นะฮะ ลาเดกกี้เปิดมา อาริโอติดปาวาครับมาที่กอเรสกาปาวาครับคิมิช กอเรสกา อืมวันนี้ติด อัฟโซบาแล้วมาเดวิส ตั้งมาเซนบี้ เลวานดอฟสกี้ครับทางซ้ายเดวิสเสาแรกอืมอาติเกชงมาแล้วเซตอาบี้โฮโหหนึ่งศูนย์แบบ ได้แบบเหลือเชื่อเลยครับโอ้โห แม่บาเยิร์นแม่บทจัดได้ครับ แต่ว่าที่ลาเดกกี้ โชกมาเลวาน ไหลต่อเลยครับ นี่ครับดูมุมครับ แล้วมุมก็ไม่ใช่ว่า จะมีเยอะขนาดนั้นนะครับ โอ้โหแต่ว่าแซชนาบี้ยิงได้ครับ ก็จริงอยู่ที่ว่าลาเดกกี้โชกออกมานะครับแต่ว่าก็มีผู้เล่นของทางเลเวอร์คูเซ่นก็ยืนอยู่หลายคนนะครับ โอ้ยิงเข้าไปได้ครับ หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้บาเยิร์นแปดนาทีแรก เอาครับ ดูว่า บาเยิร์นล้างแค้นได้หรือไม่ครับหลังจากที่นัดแรกนี่บาเยิร์นแพ้คาบ้านต่อเลเวอร์คูเซ่นนะครับเมื่อ ปีที่แล้วครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับ จังหวะนี้ของทาง เลเวอร์คูเซ่นล้ำหน้าก่อนนะครับ เป็นลูกฟรีคิกของบาเยิร์นเปิดติดทันทาครับ ชาวรันกิส มิลาลาบี้ไปติดเดวิส แซสนาบี้ย้อนมา อาราบา โบเต็งครับมาที่เลวานดอฟสกี้ครับมุลเลอร์ย้อนมา คิมิช โคเรสกา มุลเลอร์ครับเลวานดอฟสกี้ เทียโก้ เทียโก้วางครับอืม ติดโยนาธานทาแล้วเบลลามี่เก็บได้แล้วติดเทียโก้ เบลลาบี้ครับให้อารันกิส ทางซ้ายครับเวนเดล เดียบี้ให้มา ย้อนกลับไปครับเดียบี้ให้กับ ฮับสบา ในพี่บายติดมุลเลอร์ครับติดปลายเท้า แล้วมาที่เทียโก้ครับซ้ายครับ เดวิส เดวิสเปิดชกออกมาครับ อาเดกี้ แถวสองคอเลสกา คอเลสกา หลอกได้แล้วไหลเทียโก้แล้วมุลเลอร์โอ้โห ยิงเบาครับ ก็ไปตรงตัวทางด้านลูคัสราเดกี้แล้วครับ โอ้แต่ว่าลุยต่อครับบาเยิร์น จะเอาลูกที่สองแล้วครับเทียโก้ซ้ายครับเดวิส อัลฟอนโซเดวิส ไปติดจุลทันทาครับเดวิสให้เทียโก้ ได้ครับกอเรสกา สายไม่ล้ำเดวิสตักไปเสาสอง <laughs> ไปติดทางด้านเดวินเบนเดอร์ครับมงทิ้งออกหลังครับลูกเตะมุมของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ได้กดดันต่อครับ เกมแรกเนี่ยคาบ้านเลยครับบาเยิร์นเนี่ย ลูกเตะมุมครับเปิดติดทับซอบา แถวสอง เวลาบีโมงโอ้แต่ว่า ไม่มีใครครับกะจะโมงย้อนหลังให้เพื่อน ลูกทุ่มของบาเยิร์นแซสลาบี้ครับกอเรสกา ลาบี้ให้กอเรสกา ลาบี้เล่นชิงกอเรสกาเปิดเปิดมาได้โค้งโดนมุลเลอร์โอ้โหแต่ว่า โมงไม่เต็มศีรษะแล้วครับ ยังสวนไม่ได้ดี บาเยิร์น มาต่อครับ ปาว่า มุลเลอร์เปิดเปิดติดเบนเดอร์แล้วบอลอะไรเก็บมองออกมา โจกออกมานี้ น่าเคลียร์ทิ้งได้ โอ้โหบุกหนักจริงๆครับบาเยิร์นเทียโก้อ้าวไปติดอลันกิสแต่กอเรสกาก็ไปยังตัดมาได้ครับคิมิสให้เทียโก้ นาบรีเปิดเสาสองขึ้น <laughs> แต่ว่าได้เตะมุมครับของทางบาเยิร์นว่าฉลับ เป็นเวนเดลครับขึ้นเบียด สุดท้ายก็ได้เตะมุมนะครับ อ้าวไม่ได้ขออภัยโอ้โห คือ มาเบียดของเวนเดลเองก็ ตอนแรกเหมือนจะโดนเขาด้วยแต่สุดท้ายผู้ตัดสินไม่ได้ให้ครับ ตั้งแต่จากประตูของเลเวอร์คูเซ่นครับซับโซบา สันสันเดียบี้ครับ เอมี่บายให้เวนเดล เดียบี้ติดโกเลสกาครับอือหือ เดี๋ยวโบเต็งถึงก่อนย้อนไปที่นอยเออร์ คิมิช ซ้ายเดวิส โยก ย้อนมาครับเทียโก้ อืมไหลแล้วครับแชสนาบี้ไม่ล้ำโดนกับโจนาธานทา ทาอาหารได้ครับ โอ้เลเวอร์เซนสวนไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเทียโก้ เลอนกอเรสกาบังบังแล้วก็ยิงโอ้โห อาเล็กกี้ super save ครับเสาแรกปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับดูครับดูความสามารถของกอเรสกาครับบังแล้วก็มีจังหวะจบจนได้ครับ แต่ก็ไม่ผ่านทางด้านราเดกี้ ลูกเตะมุมอีกครั้งครับของบาเยิร์น ลุ้นเอาประตูที่สองครับเล่นสั้นๆเซนนาบี้เปิดมาติดเบนเดอร์ แต่ว่าแถวสองเป็นของเอมิปายเก็บได้ครับไคอาเวิร์ด ลาบี้ แม่เลเวอร์เซนสวนได้ไหมดูครับอารันกิส ที่ว่างเอาละครับไม่ล้ำไม่ล้ำโอกาสโอกาสของไคฮาเวิร์ดไหลไหลต่อให้เดมิปายโอ้โหตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ต้องดูว่าธงยก หรือเปล่าครับล้ำหน้าครับโอ้โหโห เดมิปายว่า โอกาสหลุดขึ้นมาของเลเวอร์คูเซ่นแต่ว่า โดนจับล้ำหน้าจังหวะที่ไคฮาเวิร์ดไหลให้นี่ครับโอ้โห ล้ำนิดเดียวครับ โอ้โห สวนครั้งแรกเกือบตีเสมอได้เลยครับของทางเลเวอร์คูเซ่นแต่ว่ามาใหม่ครับ อาริโอไหลสายเป็นเดียเบียไหลกลับมาอาริโอโอ้โหหักข้อเยอะไปครับแล้วก็เบาด้วยครับ ไปเข้ามือนอยเออร์ อ่าครับโอกาสของเจ้าถิ่นบ้าง ในนาทีสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกทดสามนาทีเวนเดล ไหลขนานเส้นแล้วครับเซตอ่าเป็นเดียบี้ครับย้อนมาเวนเดลเปิดติดโกเลสกา โบเต็งครับมาที่ปาวาโบเต็ง คิมเมชครับให้มุลเลอร์ แล้ววางยาวไม่มีธงเอาแล้วครับเลวานดอฟสกี้ข้างหน้ามีแซสนาบี้แล้ว สุดท้ายผู้ตัดสินเป่าครับจบครึ่งแรก เป็นเสือใต้ครับ บาเยิร์นมิวนิกครับบุกมานำไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูขึ้นนำตั้งแต่แปดนาทีแรกครับ จากทางด้าน เจ็ดนาทีแรกครับจากแซสนาบี้นะครับ นำเร็วแล้วก็ มีโอกาสที่จะ สองศูนย์ หลายจังหวะนะครับแต่สุดท้ายยังไม่ได้ครับเอาครับเดี๋ยวเรา มาดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันนะครับ นี่ครับประตูขึ้นนำของเสือใต้ครับ จังหวะที่ลาเดกี้ชกออกมาแล้ว เลวานดอฟสกี้ แกตั้งใจเจตนามงตั้งให้กับแซสนาบี้เลยครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับ แล้วก็มีโอกาสหลายจังหวะครับแล้วก็นี่อีกครั้งครับแหมแต่ว่า จังหวะนี้ก็ ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วอีกครั้งจาก ทางด้าน เลออนกอเลสกานะครับ ยิงเสาแรกไม่ผ่านราเดกี้ เลเวอร์คูเซ่นสวนครั้งเดียวเกือบจะ ตีเสมอได้นะครับยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าโดนจับล้ำหน้านะครับ ทางด้านเดมิปาย จังหวะไหลให้ของคายฮาวเวิร์ดเอาครับ ไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านครับมาที่ไบอารีนากันต่อครับ มาดูเกมในครึ่งหลังครับระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ครึ่งแรกเป็นบาเยิร์นที่บุกมานำ หนึ่งศูนย์ นะครับตั้งแต่เจ็ดนาทีแรก บอลทางขวาครับบุลเลอร์ ปาวาครับให้กอเรสกาคิมิสกอเรสกาครับปาวา มุลเลอร์ จากข้างในครับคิมิช กอเรสกามุลเลอร์กอเรสกาเล่นกันสองคนมุลเลอร์พลิก ไปได้แล้วเปิดเสาสองติดเยอทานทาแล้วบอล ยังไม่ออกครับเป็นเดียวมงทิ้งออกมา เดมิบายครับให้ไฮอาเวิร์ดอาราดิโอ เดมิบาย เดมิบายตักสายเดียบี้เก็บได้แล้วมาที่เดมิบายแต่ว่าโบเต็งไปตัดได้ครับ เคลียร์ทิ้งมาครับโบเต็งไม่มีใครครับติดเวนเดล ก็ รับทั้งทีมครับบาเยิร์น อารันกิส เวลาลาบี้ โยก จ่ายข้างในมาอาราดิโอ เบลาลาบี้ เบลาลาบี้ พยายามจะไป ไปแล้วไปไม่ได้ครับแโดนบีบบอลอยู่ที่อัลฟอนโซเดวิสอาราบากลับมาที่เดวิสอาราบาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ในแดนตัวเองครับ ไม่เร่ง นี่ทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเองก็พยายามบีบนะครับเอาตัวรอดมาได้เดวิส มุลเลอร์ คิมมิช ไปขวาครับปาว่า คิมมิช กอเรสกา ปาวา แล้ว สุดท้าย เป็นเลเวอร์คูเซ่นมาแล้วครับบอลที่คายอาเวิร์ด อาเวิร์ดหักข้อมาไม่มีใครครับโอ้บอลย้อน บอลมาที่ชัสดาบี้เลยครับ เดวิส มาที่ปาวานะครับ คอเลสกามือติดเวนเดล เบลาลาบี้ครับ อยู่ในทานท่า เอมิบายครับเบลาลาบี้ เดียบี้ เริ่มเปิดเกมมากขึ้นครับเลเวอร์เซนเวนเดลเปิดมาติดอาราบาครับแถวสองแม่มุลเลอร์เก็บได้ครับมาที่ปาวา บาเยิร์นเองก็นำอยู่ก็ไม่เร่งมากแล้วครับ มุลเลอร์ เลวานดอฟสกี้ บาเยิร์นต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นแชมป์นะครับส่วนเลเวอร์คูเซ่นสามแต้มเพื่อ พื้นที่ยุโรปนะครับมาที่เดียบี้ อาราดิโอ อาราบาถึงก็แต่ว่ามีตัวสองครับเบลาบี้ให้มาเวนเดล เวนเดลโยกหนีแล้วไหลเข้าในครับเดียบี้ย้อนมา เอบีบาย อารันคิสมาที่เบลาลาบี้โอ้โห มานอยเออร์ปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้เรียกว่า super save เลยครับลูกนี้ ได้กดเต็มๆครับ เบลาลาบี้ แต่ว่าไม่ผ่านนอยเออร์มีการเปลี่ยนตัวด้วย อ่ะดูลูกเตะมุมก่อนครับ เป็นเลออนไบลี่ลงไปแทนเวนเดลนะครับ แล้วก็คุดซองแทนเทียโกอาคันตาร่าครับของทางบาเยิร์นไคอาเบิร์ต ฮาเวิร์ด เปิดติดคิมมิสแล้วอาแล้วครับบาเยิร์นจะสวนซัสนาบี้ มาที่คุดซองมุลเลอร์ มุลเลอร์ ไม่เร่งครับมาที่ปาวา คิมมิช มุลเลอร์เล่นกับคิมมิชนะครับ ตรงกลางที่คุดซอง ปาวา โดนดักครับโดยเดบิบาย ลูกนี้ติดคิมมิชออเรสกา มุลเลอร์ ไหลแล้วครับมาที่ กอเรสกาไหลมาเลวานอฟสกี้โอ้โห ก็ยังยิงเลเวอร์คูเซ่นไม่ได้ครับโอ้โหติดลาเดกี้แล้วเลเวอร์คูเซ่นจะสวนนะครับฮาร์วัตย้อนมาอารันคิส มา ลูกนี้ติดเดวิสนะครับ นอยเออร์ครับโบเต็งย้อนมานอยเออร์อีกครั้งหนึ่ง อารานเกสไปเก็บได้เลยพี่บาย แล้ว <laughs> ได้จบแต่แหมตรงตัวนอยเออร์ครับแหม ของทางด้านอาราโย อย่างที่ เรียนไปเนี่ย คือ เลวานดอฟสกี้นี่ ยิงเลเวอร์คูเซ่นได้แค่ห้าประตูจากสิบเจ็ดนัดหลังสุดนะครับก็ ยิงทีมอื่นแต่ว่าทีมนี้ไม่ค่อยยิง <laughs> อ่าครับเกมนี้ก็ยังยิงไม่ได้แล้วก็นำเพียงลูกเดียวนะครับของทางบาเยิร์นอ่าครับไคฮาเวิร์ดไคฮาเวิร์ดไปเองครับไคฮาเวิร์ด เพื่อนมารอดูว่าจะเปิดแม่นหรือเปล่าครับยังไม่เปิดครับ ไคฮาเวิร์ด โดนบีบครับต้องย้อนครับมา เปลี่ยนแกนนะครับโยนาธานทาเปิด ได้อยู่ครับทับโซบา ทับโซบาเปิดลูกนี้ติดอาราบาแถวสองเดมิบายครับย้อนมาทับโซบาให้เดมิบายโอ้โหได้ยิงแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านนอยเออร์หรอกครับ ทดสองนาทีเท่านั้นครับในครึ่งหลัง เลวสกี้ย้อนมาครับกอเลสกา ปาวาให้กอเลสกานะครับ แล้วว่างนี้ติดไบลี่แล้วก็จบเกมเลยครับโอ้โหเกมนี้ครับ มีประตูเดียวเกิดขึ้นครับ ก็ตั้งแต่เจ็ดนาทีแรกครับ บาเยิร์นมิวนิคครับบุกมาเก็บสามแต้มได้ครับจากถิ่นไบเรน่าของเลเวอร์คูเซ่นได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ประตูชัยจากเลออนกอเลสกาเออขออภัยจาก แซสนาบี้นะครับตั้งแต่เจ็ดนาทีแรกของเกมนะครับ เอาละครับ ของจริงคืนนี้แหละครับสองทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับอาครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าหากรับชมทาง YouTube ก็ กด subscribe นะครับแต่ทาง Facebook ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ